เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องจ๊ะจ๋ากันที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเพิ่งเข้ามาจอดนะคะ วันนี้เรามาชมกันนะคะ สภาพรถที่เพชรยนต์เข้าใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางค่ะนะคะ กับนิสสัน Navara สองจุดห้า ตัว V นะคะ หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะคะ ตัว Caliber ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้าราคาดีด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ ในเกียร์ออโต้ถ้าใครกำลังตามหาตัว Caliber นะคะ ไม่ควรพลาดได้ตัวรถสวยๆไปไว้ใช้งานค่ะ รถโครงสร้างเดิมค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ โครงสร้างสวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจน ตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะ ราคาก็เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ภาษีพรบพร้อมนะคะท่านผู้ชมนะ รถคันนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่น้องจ๋าเอามารีวิวให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็มาดูว่ามีชิ้นไหนบ้างนะคะ ที่ต้องได้เก็บงานสีหรือว่าต้องเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะคะ แต่ใครตามหาสีบรอนซ์เงินอยู่นะคะ แล้วอยากได้แคปพร้อมหลังคาแคลรี่บอยนะคะ กับเกียร์ออโต้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเช่าซื้อคนเดียวจบแบบไม่ต้องค้ำนะคะ หรือว่าอยากจะซื้อสดนะคะ เอกสารพร้อมเล่มพร้อมนะคะ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ อยากจะดาวก็ได้ หรืออยากจะฟรีดาวก็ได้นะคะทำได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ก็เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ลูกค้าดูความเดิมนะคะ วันนี้ก็คือให้เน้นความเดิมก่อนนะคะ ดูจากตาไฟนะคะ ลูกค้านะ เก็บข้างตรงนี้มีตกนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะเก็บรายละเอียดให้ เพราะว่าชิ้นนี้จะมีการเก็บงานสีอยู่นะคะ ชิ้นนี้จะมีการเก็บงานสีทั้งชิ้นเลยนะคะ อันนี้คือกล้าให้ดูนะคะ ลูกค้าแม้กระทั่งรถเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ อยากให้ท่านผู้ชม เข้ามาเลือกแล้วก็เข้ามาดูหลังจากที่สปาเสร็จนะ ล็อตนี้มีสองคันนะคะ ทั้งสี่ประตูก็มีนะคะ แล้วก็ทั้งตัวแคปก็มีนะคะ มีให้เลือกแน่นอนนะคะ ใครที่เป็นสาวก Navara นะคะ แล้วตามหาแคปออโต้อยู่นะคะ โอกาสดีมาถึงแล้วนะอ่ะไปดูนะคะ เนี่ย ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยอาจจะมีรอยนิดนึงนี่นะคะ รอยขูดนะคะ แต่ชิ้นนี้ได้เก็บนะคะ กันชนหน้าตรงนี้เก็บนะคะ แต่เก็บรายละเอียดให้ธรรมดารถมือสองนะคะ จะให้สภาพมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มาดูนะคะในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กนี่ก็เป็นแม็ก standard โรงงานเลยนะคะ ล้อแม็กสกรูหกรูนะคะ ดิสสะอาดิสหน้าดำหลังนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้ค ปีกนกไม่มีเปลี่ยนไม่มีแปลงนะคะ รอทำความสะอาดสปา รับรองหลังสปาเสร็จสวยกว่านี้แน่นอน ซึ่งตัว V นะคะ ได้ฟังก์ชันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะท่านผู้ชมนะคะ ที่เปิด Smart Entry นะ เกียร์ออโต้เบาะผ้านะคะ กล้องมอง สามร้อยหกสิบ พวงมาลัย multifunction นะคะ คอนโซลด้านหน้าสวย ตัวเบาะเนี่ยนะคะ เบาะ standard เดิมโรงงานไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยค่ะนะคะ มีเข้าใหม่ให้วันนี้แล้วนะคะ ก็เอามารีวิวให้ชมแม้กระทั่งสภาพดิบๆเรียวๆนะคะ ลูกค้าใครที่ตามหาอยู่ต้องรีบคว้าโทรศัพท์โทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะน็อตทุกตัวไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ รอแค่จ๊ะจ๋าทำความสะอาดนะคะ นี่ดินแดงยังติดอยู่เลย ถ้ารถมีการ clean มีการชงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สภาพรถจะสวยสมบูรณ์แบบกว่านี้ แล้วก็รถหน่วยงานนะคะ เขาเช็คระยะตลอดนะคะ มีการ maintenance ดูแลบำรุงรักษาตลอดอยู่แล้วนะคะเนี่ยสีแท้สีเดิมเลย รู้สึกว่าจะได้เก็บชิ้นเดียวนะคะ เก็บชิ้นกันชนหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ รถวิ่งอยู่ในดินแดงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ไม่มีดินเค็มไม่มีหูแน่นอนนะคะล้อด้านหลังสภาพเดิมสภาพสวยโลโก้ cariber ชัดเจน หลังคาแคลิบอยนะคะ ลูกค้าเราจดทะเบียนให้นะคะ เราต่อภาษีให้เรียบร้อยนะคะ ปีแรกลูกค้าไปสามารถลูกค้าสามารถเข้าไปต่อภาษีต่อปีที่สองได้เลยนะคะ กับคนที่อยากจะได้หลังคาแคลิบอยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ต้องการแคลิบอยนะคะ แจ้งจ๊ะจ๋าก่อนได้เลยถ้าเห็นคลิปนี้นะคะ จะได้ถอดแคลิบอยออกแล้วก็เก็บรายละเอียดให้ทีเดียวเลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้กล้องถอยมีให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะลูกค้านะนี่ ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมสวยๆนะคะ มาพร้อมฝาท้ายตุดเป็ดนะคะ สายทนสายแกร่งสายถึกนะคะ สายลุยนะคะ เจ้าพ่อตลาดวายสายบึกบึนนะคะ สายทนนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าทั้งได้ปีใหม่ ทั้งได้ออปชั่นเยอะ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงนะคะ ซึ่งหลาย ๆ อาชีพนะคะ ที่ชอบบรรทุกหนัก หรือว่าต้องการใช้งานแบบขนของจริง ๆ เนี่ย Navara นะคะ จะเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ลูกค้ามาก ๆ เลยนะคะ มาดูในส่วนของแคสซี่กันบ้างค่ะท่านผู้ชมนะ ตัวแคสซี่นะคะแคสซี่นี้นะคะไม่มีตัดต่อนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ไม่มีผุไม่มีสนิมเกาะแน่นอนนะคะรายละเอียดตัวรถเดิมยางเนี่ยติดรถมาเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะคะอ่ะดูล้อแม็กสี่ล้อไม่มีรอยขูดไม่มีรอยเบียดเช่นกันนะคะรีบคว้าเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอามาเสิร์ฟแล้วสำหรับ เอฟ ซี ของน้องจ๋าแล้วก็สาวกของ Navara นะคะรอแค่น้องจ๋าสปาเสร็จก่อนนะคะ แต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ของน้องจ๋าจะทันหรือไม่ ตอนนี้มีสีขาวให้ด้วยนะคะสำหรับตัว cariber นะแต่อีกหนึ่งคันสีขาวเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ ลูกค้าอยากมีตัวเลือกเยอะอยากเข้ามาชมรถตัวจริง หรืออยากมาสัมผัสอยากมาเลือกด้วยตัวเองอยากมาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดเลยนะคะ ลูกค้าเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะ อยู่ในซอยนิดนึงนะคะ ลูกค้านะหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการขอสินเชื่อ หรือว่าอัตราดอกเบี้ยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยก็สามารถปรึกษาน้องจ๋าได้นะคะแต่ถ้าซื้อสดน้องจ๋าขอเวลาสปาเตรียมรถชงรถก่อนนะคะ ไม่เกินสามวันรับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้านะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ว่าไมล์แสนสองนะคะว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงนะคะกับเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ แล้วก็ได้ขนาดเครื่อง สองจุดห้า นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน นะคะ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ อันนี้คือฝาครอบเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ที่แดงๆแบบนี้ไม่ใช่สนิมนะคะ ลูกค้านะคะ เป็นดินแดงนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์สวยใสแห้งไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาวันที่หนึ่งนะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาวันที่หนึ่งนี่เองนะคะ วันนี้วันที่ห้านะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาได้สี่วันนะ แบตเตอรี่นี่ลูกนี้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ลูกใหม่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว แก้มด้านข้างนะคะ แก้มด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ตัวน็อตดูได้เลยนะคะ ตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยกระแทก ไม่มีรอยถลอกหรือรอยโดนของตัวประแจเลย รวมไปถึงนะคะน็อตยึดคานนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยนะดูได้เลยลูกค้าตรวจสอบได้เลย เพราะว่ารถที่จะจ๋ารีวิวให้ดูคันนี้นะวันนี้เนี่ยเป็นรถที่เข้าใหม่จริงๆนะคะแต่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการที่เพชรยนต์รับรถเข้าใหม่เนี่ยสภาพแรกเข้าเนี่ยเป็นยังไงท่านผู้ชมคนไหนที่กดติดตามเพชรยนต์นะคะ หรือว่ากดติดตามน้องจ้าจ๋านี่นะคะ ลูกค้าได้ความสวยๆเดิมๆคุ้มค่าไปไว้ใช้งานแน่นอนน็อตแก้มขวาไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ หรือว่าในส่วนของตัวรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับรถคันนี้นะคะนิสสัน Navara สองจุดห้า ตัว V นะคะปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้รถหน่วยงานนะคะ โครงสร้างเดิมประวัติศูนย์เข้าศูนย์ maintenance ตลอด ใครสนใจอยากเข้ามาเลือกชม อยากได้รุ่นนี้ไปไว้ใช้งาน อย่าลืมทักหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกการติดตามและกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ